ชมรมพุทธศาสตร์สากลโดยทีมงานผู้ประสานงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จัดค่ายคุณธรรมเด็กดี V-Star ดาวแห่งความดี ฟื้นฟูศีลธรรมโลก ประจำปีการศึกษา 2568 ณ โรงเรียนฉันทนาวัณรถ จังหวัดหนองคาย ซึ่งมีนักเรียนเข้าร่วมอบรม ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 70 คน ซึ่งการจัดค่ายในครั้งนี้นำโดยนางสรุตยา รัตนติสร้อย ผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมคณะครูและบุคลากร ซึ่งได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองคายเขต 1 โดยได้รับเกียรติจากนายอรัญ เทือกขันติ รองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองคายเขต 1 เป็นประธานเปิดค่ายอบรม พร้อมด้วยนางสาวกัญญา ตาลชัยภูมิ ศึกษานิเทศประจำกลุ่มเครือข่าย สถานศึกษาที่ 16 และนางสาวธัญชนก อินเสมียน ศึกษานิเทศผู้รับผิดชอบโครงการวิถีพุทธ เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว โดยภายหลังจากประกอบพิธีการเปิดการอบรมแล้ว นักเรียนได้เรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ ทั้งการลุกนั่งกราบไหว้อย่างถูกวิธี พร้อมกันนี้ยังได้รับฟังธรรมะจากพระอาจารย์บุญเลิศ สัทธาธโน หัวหน้าศูนย์ประสานงาน ฟื้นฟูศีลธรรมโลก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในหัวข้อ กฎแห่งกรรมและศีลห้า ก่อนที่จะได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร นั่งสมาธิ และเข้าสู่ฐานกิจกรรม ห้องเรียนแห่งความดี โดยแบ่งออกเป็น 3 ฐานได้แก่ฐานที่ 1 การเดิน การถอดและวางรองเท้า ด้วยการเดินแถวตรง คงความเงียบ ฐานที่ 2 ห้องเรียนสะอาด บรรยากาศน่าเรียน ด้วยการเช็ดโต๊ะ เก้าอี้ และจัดระเบียบสิ่งของ และฐานที่ 3 ทำความเคารพ เตรียมพร้อมก่อนการเรียน โดยปฏิสันถารคุณครูและนั่งสมาธิก่อนเรียน สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ นักเรียนได้รับทั้งความรู้ ความสนุกสนาน และได้ฝึกนิสัยที่ดีงาม ซึ่งจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน สร้างพื้นฐานแห่งความสำเร็จในอนาคต ทั้งด้านวิชาการและด้านศีลธรรม ซึ่งค่ายคุณธรรมครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญ ที่ช่วยสร้างเยาวชนคนดี มีระเบียบวินัย และมีคุณธรรมประจำใจอย่างแท้จริง